สวัสดีครับ FC Golfjetsup ทุกคนครับ วันนี้เป็นวันอากาศดีๆอีกวันหนึ่งนะ ฝนไม่ตกนะฮะ ผมอยู่ที่สนามสุวรรณนะครับ นี่เป็นสนามไดของสนามสุวรรณนะ ตีกับหญ้านี่ครับ โปรเจกต์กลับมาจากเชียงใหม่นะฮะ ก็หนังชีวิตเหมือนกันอีกเรื่องหนึ่งไป qualify วันจันทร์ qualify ตกไป1แต้มนะฮะ ก็ตอนแรกตีมา3 under จบที่หลุม 9 เล่นไปถึงหลุม 5 ครับ ซึ่งเป็นหลุมยากของสนามนะฮะ ช็อตแรกจะตี cut fade มันดันรวบซ้ายนะฮะ แล้วก็ออก 7 ทำให้ตอนนั้นสกอร์กลับมาอยู่ที่ even par แล้วก็เราก็สู้มาเรื่อยๆ เพราะตอนนั้นฝนตกด้วย จนมาเบอร์ดี้หลุมที่ 9 ขึ้นมาเป็น-1 ตอนนั้นก็เป็น-1คนแรก เพราะว่า 9 หลุมหลังเนี่ยเราตี3 under ก็ขึ้นมาเป็นอันดับที่ 12 เพราะว่า qualify เนี่ยทั้งหมดประมาณ 65 คน เอาเข้ารอบ 12 คน ตอนนั้นก่อนจะจบโปรเจกต์อยู่ที่ 12 แป๊บเดียวเท่านั้นอ่ะมีคนเบอร์ดี้หลุมสุดท้ายเหมือนกัน ก็เลยผลักให้โปรเจกต์ตกมาเป็นที่ 13 แล้วเราก็รอรอรออ่ะก็บอกทางทัวร์นาเมนต์ว่าเราจะเข้าเป็น waiting list เผื่อว่ามีคนถอนตัว สรุปแล้วมีคนถอนตัวจริงๆครับ ในการแข่งขันวันแรกช่วงเช้า โปรเจกต์ก็มา tee off เวลา 7 โมงเช้านะครับเป็นคนแรกตอนนั้นก็ไม่ได้ตั้งตัวเลย เพราะว่าเรามา standby นะมันก็ฉุกละหุกนิดนึงนะฮะ ก็ทำสกอร์ 2 วันเนี่ย ถือว่าน่าผิดหวังนะสำหรับโปรเจกต์ even par ตัดตัวกันที่-5นะครับ สนามแม่โจ้กอล์ฟคลับเชียงใหม่นะก็ถือว่าทุกคนสู้กันเต็มที่ทำผลงานได้ดีนะฮะก็เขาเรียกว่าแข่งกันทำสกอร์แหละที่สนามนี้นะครับ แล้วก็แชมป์ตกเป็นของโปรเอด้านะครับนพรัตน์พานิชผลนะฮะจบไปที่สกอร์เท่าไหร่นะ-25นะครับ25 under par ที่ 2 เป็นชลทิศชื่นบุญงามนะฮะที่ซ้อมอยู่ที่สุวรรณเหมือนกันนะฮะอยู่ทางแถบนครปฐมนี่แหละนะฮะก็ยินดีกับทุกคนที่ทำผลงานได้ดีนะครับที่แมตช์เชียงใหม่โอเพ่นนะครับ วันนี้เป็นวันที่ 31 กรกฎาคมนะครับ พรุ่งนี้จะเป็นวันแรกของการแข่งขันโอลิมปิกนะฮะที่ปารีสของกีฬากอล์ฟนะครับ ก็จะมีน้องๆ2คนที่ได้สิทธิ์เป็นตัวแทนของประเทศไทยเข้าไปเล่นนะฮะคนแรกก็คือกีรเดชอภิบาลรัตน์นะครับ คนที่2ก็พัชระคงวัดใหม่นะฮะถือว่าเป็น top 2คนของประเทศไทยนะฮะไปกระทบไหล่กับนักกอล์ฟระดับโลกหลายๆคนเลยมากันครบเลยครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นลอรี่แม็กอิลอยหรือมือหนึ่งของโลกสกอตตี้เชฟเลอร์หรือ The Open แชมเปี้ยนคนล่าสุดนะฮะซันเดอร์ชัสเล่นะครับ ก็ขอให้น้องๆโชคดีนะครับ วันพรุ่งนี้จะเป็นการแข่งขันวันแรก จะมีการตัดตัวด้วยนะ เล่นทั้งหมดน่าจะประมาณ 60 กว่าคนนะฮะตัดเหลือ 32 คนนะครับ ก็เล่นที่สนาม Le National Golf ที่ปารีส ซึ่งเป็นสนามที่แข่ง French Open ของ European Tour นะฮะหลังจากที่กอล์ฟผู้ชายแข่งเสร็จนะครับ อาทิตย์ต่อไปจะเป็นกอล์ฟผู้หญิงบ้างนะครับ เล่นที่สนามเดียวกันเลยนะฮะก็จะเป็นตัวแทนของไทยก็จะมีน้องจีน แล้วก็น้องแพตตี้นะฮะก็ตามเชียร์กันได้ครับ วันนี้ผมถือโอกาสอัปเดตอุปกรณ์ล่าสุดของผมแล้วกันนะครับเริ่มจากถุงกอล์ฟก่อนนะครับ ถุงกอล์ฟจะเป็น tour bag นะฮะของ Titleist นะฮะด้านหน้าก็ผมก็ปักโลโก้ของช่องผมไว้นะครับ Golfjetsup แล้วก็ชื่อเต็มของผมนะฮะถุงก็ถือว่าใส่ของได้เยอะนะตัวนี้แล้วก็กันน้ำด้วย อาจจะไม่ได้100%เหมือนพวก Stay Dry นะ แต่ว่าก็เวลาไปแข่งสนามที่มีฝนตกก็ถือว่าผ่านไปได้ด้วยดีนะครับมาดูอุปกรณ์อื่นนะ wedge เริ่มจาก wedge ก่อน wedge จะเป็น Vokey SM10 นะฮะ ซึ่งโปรเจกต์ก็รีวิวไปในคลิปก่อนหน้านี้แล้วเรื่องอุปกรณ์เนี่ย แต่ว่าชุดนี้นี่คืออัปเดตยิ่งขึ้นไปอีก เพราะว่าตอนนี้ full set ทั้งหมดอะถือว่าเป็นแบรนด์เดียวเลยเป็น Titleist นะฮะมี 52 56 60 นะครับ เป็น SM10 นะbounce ดูกันเองนะbounce ก็ต้องไป fitting กันนะของแต่ละคนนี่ของโปรเจกต์ได้เท่าได้แบบนี้นะครับโอเค มาเป็นชุดเหล็ก ชุดเหล็กของโปรเจกต์จะเป็น T150 นะครับ นี่ T150 ซึ่ง T150 เนี่ย หัวมันจะใหญ่กว่า T100 นิดนึงนะฮะ แล้วก็เป็นเรียกว่า strong loft นิดนึงนะครับ โปรเจกต์ก็คิดว่าถ้าเป็น Standard Loft ของ T150 เนี่ยมันไกลเกินไป โปรเจกต์เลยดัด loft ให้มัน weak ลงอีกนิดนึงนะฮะ ให้มาเท่าชุดเก่าที่โปรเจกต์ใช้ ตอนนี้ก็ถือว่าระยะก็อยู่ในการควบคุมได้แล้วนะครับ ก่อนหน้านี้อาจจะยังรู้จักกับมันไม่มากพอ ก็เลยระยะมันเลยเกินๆนิดนึงนะครับ ก้านลืมดูก้านไปเอาก้าน wedge ก่อนลืมโทษที ก้านก็จะเป็น Dynamic Go S400 Tour Issue นะฮะ Onyx Onyx ก็คือตัวสีดำนะครับโปรเจกต์ชอบตรงที่ว่ามันไม่สะท้อนนะถ้าเป็นสีดำนะฮะ grip ก็จะเป็นตัวนี้ grip จะเป็นตัว Vokey นะฮะที่ติดมากับ wedge เลยนะฮะเป็น Golf Pride นะฮะ360นี่เป็น grip Vokey นะครับบ๊อบ Vokey ส่วนชุดเหล็กเมื่อกี้ก้านนะฮะเนี่ยนี้มันจะจางๆหน่อยนะครับ ก้านจะเป็น 120 X นะฮะ grip เป็น Golf Pride Tour Velvet 58 ราว 58 ก็คือความหนาของ grip จะหนานิดนึงนะฮะแล้วก็ ราวก็คือกลม grip กลมนะฮะเดี๋ยวเอาก้านที่มันชัดๆหน่อย นี่ 120x นะฮะ Nippon Steel นะฮะ Modus 3นะนี่อ่ะ โอเค ก้านชุดเหล็กของโปรเจกต์จะทิปไป 0.25 นะฮะ นี่ก้านตัวไอ้ Modus เนี่ยทิปไปนิดนึงเพราะว่ารู้สึกว่ามันจะดีดเกินไปก็เลย ให้พี่เด่นเอลากอนชั้น2ธนิยะนะครับ รังสรรค์ให้นิดนึงนะครับเพื่อให้มันเข้ากับเกมของเรานะครับเดี๋ยวเรามาดู เหล็ก4หน่อยเหล็ก4จะไม่เหมือนในชุดนะครับ เหล็ก4จะเป็น T 200นะฮะ นี่ T 200ใบก็จะใหญ่ กว่า T 150แล้วก็มี forgiveness นะครับเนี่ยเห็นไหมดู bounce มันจะค่อนข้างใหญ่แล้วก็ตีง่ายลูกลอยง่ายนะฮะตัวนี้โปรเจกต์ก็มีดัด loft นิดนึงให้มัน weak เหมือนกันนะฮะเพื่อว่าเวลาตีขึ้นกรีนจะได้ มี spin มากขึ้นนะฮะ flight ball จะสูงขึ้นหน่อยนะครับก้านนะฮะก้านตัวนี้โปรเจกต์ใช้มายาวนานเลยสำหรับ ไฮบริด หรือเป็นพวก เหล็ก utility นะฮะอันนี้เป็น Tour AD DI 95X Hybrid นะครับตัวนี้จะไม่ได้ทิปนะฮะ นี่ตัวนี้ไม่ได้ทิปนะเพราะว่าต้องการความนุ่มนะนี่ T 200เหล็ก4เรามาดูไม้ยาวบ้างนะครับ ตัว Utility อันนี้เป็น TSR 2นะครับ ปรับเป็น B1 B1 ก็คือ flat นะเป็น Hybrid 3นะครับ loft 18ตัวนี้ก้านจะเป็น ตัว Ventus HB 8X นะตัวนี้ก็ไม่ได้ทิปเหมือนกัน พวกก้าน Utility โปรเจกต์จะไม่ทิปนะครับเพราะว่ามันตีกับพื้นโปรเจกต์ต้องการความนุ่มนะ อันนี้เป็นไม้3นะครับ TSR 2 plus จะเห็นว่าเป็น loft 13 นะครับแต่โปรเจกต์ไข ให้เป็นประมาณ loft 14.5 นะฮะที่ A4 นะฮะ นี่ ตัวนี้ก็แบนๆตีง่ายหน่อย นะฮะ ก้านเป็น 7X นะฮะ Ventus สีแดงนะสีแดงก็นุ่มหน่อยนะครับอันนี้ทิปไปประมาณครึ่งนิ้ว นะฮะอันนี้ทิปครึ่งนิ้ว ส่วนนี้ driver นี่เป็น TSR 3นะครับ loft 9ปรับที่ B1 เหมือนกัน เพื่อให้มันแฟลตนะฮะแล้วก็ตัว น้ำหนักตรงนี้เป็น T1 เพราะโปรเจกต์รู้สึกว่ามันช่วยในการ fade ของโปรเจกต์ได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่แต่เดี๋ยวเรารออีกแป๊บหนึ่งนะครับ ตัว GT สั่งไปเรียบร้อยละ เดี๋ยวมารีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ก้านเป็น Ventus TR Black 5X นะฮะตัวนี้ไม่ทิปครับ นะเพราะว่าตัว Ventus Black TR เนี่ยค่อนข้างจะตึงแล้วก็ วิถีลูกค่อนข้างต่ำอยู่แล้วนะฮะโปรเจกต์เลยไม่ทิปนะครับความยาววันนี้ก็เป็นเกือบจะ 46 นิ้วนะฮะ ส่วนไม้ 3 กับ Utility ก็ เป็น standard ความยาวนะฮะมาดูอุปกรณ์ฝึกซ้อมหน่อย อันนี้เป็น The Stack นะฮะ จะเห็นว่า มันมีหลายน้ำหนักเลยนะเนี่ย อันนี้มันจะเป็น100 กรัม 75 กรัม60 กรัม 45 กรัม แล้วก็ 20 กรัมนะฮะ อันนี้ตัว Swing Speed ของ The Stack เนี่ยมันจะมาเชื่อมกับตัวแอปพลิเคชันที่อยู่ในโทรศัพท์ของเรานะฮะแล้วก็เวลาที่เราใส่ เขาเรียกว่าความเร็ว baseline แล้วกันเรียกว่า baseline ก็คือสารตั้งต้นของเราอะ เสร็จแล้ว AI ของแอปพลิเคชันเนี่ยมันจะคำนวณมาเลยว่า จะให้เราฝึกเนี่ย ด้วยน้ำหนักไหนวันไหนบ้างสวิงเท่าไหร่กี่ครั้งด้วยความเร็วเต็มหรือความเร็ว สุดแรงของเราหรือแม้มือเดียวแขนเดียวหรือ step swing แล้วแต่เลยก็คือ ตรงนี้โปรเจกต์ก็ถือว่ามีโค้ชในเรื่องของทำ speed ติดตัวตลอดเวลานะครับ The Stack อันนี้ก็ดีมากนะฮะสนใจก็โปรโนตเชียงใหม่นะครับอันนี้สั่งได้นะฮะ พัตเตอร์ตอนนี้โปรเจกต์ใช้เป็น Lab Golf นะครับ DF3 ตัวนี้ล่าสุดเลย นี่ ก็ ใช้คู่กับ อีกอันหนึ่งที่เคย FC อาจจะเคยเห็น ผมใช้ในช่องบ้างนะครับเป็นตัว Maze One นะฮะสีเขียวอันนี้เป็นสีพระ Buddha Putter ครับอันนี้โปรเจกต์ตั้งชื่อกับ เต้ย JPR ว่า Buddha Putter นี่ ธรรมะชนะทุกสิ่งอ่ะนี่ ก้านจะเป็นแบบเดิมเลยก้านจะเป็นแอคคลานะครับแต่ว่าตัวแอคคลาตัวนี้สีขาว ตัวสีเขียวอันนั้นจะเป็นสีดำนะฮะ grip เป็นเหมือนเดิมครับ grip เป็น Pace Pisto 2 องศานะฮะ นี่โปรเจกต์ก็ชอบเหมือนเดิมเลย ก็มีไว้2อันสำรองเผื่อว่า กรีนไหนเข้ากับอันไหนก็ใช้อันนั้นนะครับถูกใจทั้งคู่เลยครับ นะฮะอันนี้ Lab Golf นะครับพัตเตอร์ ความยาวก็เท่าเดิมครับ34นะนี่ cover ของเขา พรีเมียมมากนะฮะ DF3 มาดูลูกกอล์ฟกันบ้างนะครับ ตอนนี้โปรเจกต์ใช้ เรียกว่า Left Dash Pro V1X นะครับ ตัวนี้ก็จะมีความ firm กว่า ทั้ง2บอลทั้งจะเป็น Pro V1 หรือ Pro V1X นะฮะเดี๋ยวแกะออกมาให้ดู โปรเจกต์ mark ไปเรียบร้อยแล้ว นะครับ นี่ถ้าเห็นชัดๆก็จะเป็น left dash นะโทษที เดี๋ยวเอาลูกที่มันเห็นชัดๆหน่อยอันนี้จางๆหน่อยนะ เห็นไหมตรงนี้จะเป็น left dash ตัวเครื่องหมายลบ ข้าง Pro V1X เนี่ย ตัวนี้สรรพคุณก็คือมันจะมีความ firm กว่า แล้วเวลาที่เราตี wedge เนี่ยมันจะ ตกถอยน้อยกว่า นะครับ ชิปก็หยุดน้อยกว่านะครับโปรเจกต์เป็นคนชิปหยุดอยู่แล้ว ก็รู้สึกว่าบางทีมันหยุดเกินไปนะฮะตัวนี้ก็ช่วยได้นะครับ ถุงมือเป็น FootJoy Stay Soft นะครับนี่หนังนุ่มมากนะปลอกแขนก็เป็นสปาเหมือนเดิม นี่ นะสปามนะฮะ นี่มาดูแบบเร็วๆเลยรองเท้า FootJoy ตัวนี้จะเป็นรุ่น Hyper Flex Carbon นะฮะ โปรเจกต์ก็ใส่ได้แต่รุ่นนี้แหละตอนนี้เพราะว่าเราเป็นคนเท้ากว้าง ถ้าเป็นรุ่นคลาสสิกก็มันจะชอบบีบอันนี้ก็ กว้างหน่อยนะฮะ หมวกเป็น Titleist นะครับแว่นเป็น Oakley เสื้อก็จะเป็น FootJoy นะฮะ นี่ FootJoy นี่ตาสิงนี่เอาให้ครบ มีอะไรอีก อ๋อลืมไปร่มอ่ะมาดูร่มโปรเจกต์หน่อย โชว์อีกทีนึง อันนี้ร่มโปรเจกต์นะเป็นร่มเลอบอน X Golfjetsup นะครับ นี่สวยไหมสีเขียว ต้องบอกว่าคอลเลกชันนี้นะฮะมีสีเขียวกับสีชมพูเนี่ย หมดแล้วนะครับ ที่สั่งมาทั้งหมดทั้งระบบของทั้งของผมแล้วก็ทั้งทางเลอบอนเนี่ยหมดเรียบร้อยละเดี๋ยวรอช่วงน่าจะครึ่งปีหลัง ช่วงปลายปีเนี่ย โปรเจกต์กำลังคิดอยู่ว่าจะออกแบบรุ่นใหม่ออกมายังไง นะครับ ก็คงจะเอารุ่นนี้มาพัฒนาต่อแหละนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยก็ชอบทั้งเรื่องสีสัน โลโก้แล้วก็ที่สำคัญคือไอ้ด้านในเนี่ยที่มันกัน UV ได้ดีนะฮะอันนี้มันมีเคลือบสารพิเศษ นะฮะ เวลามันเจอร้อนๆมันก็ช่วยได้เยอะนะครับอันนี้ร่มเลอบอน X Golfjetsup นะฮะนี่ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง ขอบคุณทุกการติดตามนะครับแล้วก็ทุกกำลังใจแรงเชียร์ที่ส่งมาให้โปรเจกต์จะพยายามทำผลงานใน YouTube ออกมาให้ทุกคนหายคิดถึงกันด้วยนะฮะดูอย่างไบซันเดอะแชมโบดิเขาแข่งด้วยแล้วเขาก็ทำ YouTube ด้วย ผลการตอบรับดีมากๆนะฮะดูคลิปล่าสุดที่เขาถ่ายกับ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยโหตอนนี้น่าจะ10 ล้านวิวเข้าไปแล้วนะครับ ก็ โปรเจกต์ก็ยังสู้ต่อนะครับเดี๋ยวรอติดตามผลงานต่อไปว่าโปรเจกต์จะพาพวกเราไปไหนไปตีกอล์ฟที่ไหนโปรเจกต์มี plan ไว้แล้วนะครับแต่ช่วงนี้อาจจะวุ่นๆนิดนึงนะฮะพยายามหาเวลาว่างไปถ่ายคอนเทนต์ดีๆให้ ทุกคนได้สนุก มันฮากันนะครับโอเคเจอกันคลิปหน้าครับ Golfjetsup ครับคิดถึงทุกคนนะครับสู้ๆครับรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ลืมไปอีกหนึ่งเรื่อง ผ้าเช็ดไม้ ของโปรเจกต์ ทุกคน รอชมผ้าเช็ดไม้ Golfjetsup ที่กำลังจะออกเร็วๆนี้นะครับ กำลังอยู่ในช่วง develop ออกแบบอยู่นะฮะแล้วเดี๋ยวจะสั่งผลิตมาโชว์ให้ทุกคนดูนะฮะแล้วก็อุดหนุนสนับสนุนช่อง Golfjetsup กันนะครับนี่ผ้าเช็ดไม้แบบนี้เลย เป็นรูๆอย่างนี้นะครับแล้วก็เสียบเหล็กได้อย่างนี้นะครับนี่จะได้ไม่หลุดนะนี่ผ้าเป็นไมโครไฟเบอร์นะแต่อันนี้เราจะอันนี้เป็นผ้าที่โปรเจกต์ใช้มานานแล้วนะอันนี้น่าจะใช้แบบหลายปีแล้วแต่คุณภาพเนี่ยเหมือนอย่างนี้เลยนะครับแต่ว่าจะพิมพ์ลายเป็นสไตล์ Golfjetsup นะครับ รอติดตามชมนะครับ ไปครับทุกคน